So this is your first hunt.
ออกล่าครั้งแรก โอกาสครั้งสุดท้าย
And you've come to the most dangerous planet in the universe.
Predator Badlands
There's something out there waiting for us. And it ain't no man.
Its blood was on the leaves.
If it bleeds, we can kill it.
นับตั้งแต่ปี 1987 ที่ผู้กำกับจอห์นแม็กเทียแนนและอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เนรมิตที่สุดแห่งเกมล่ากลางป่าดิบระหว่างโคตรคนกับคนไม่ใช่คน แฟรนไชส์เพชฌฆาตต่างดาว Predator ก็ไม่เคยได้กลับไปอยู่บนยอดบัลลังก์อีกเลย จากบรรดาภาคต่อที่หลงทางหรือแม้แต่หนัง reboot ที่ไปไม่รอดและเกือบพาแฟรนไชส์ออกทะเล จนกระทั่งการมาถึงของแดน แทร็กเทนเบิร์กผู้กำกับเจ้าวิสัยทัศน์จาก 10 Cloverfield Lane ได้รับสุดยอดภารกิจจาก 20th Century Studio ให้ปลุกสัญชาตญาณแห่งการไล่ล่ากลับคืนสู่พรานอวกาศอีกครั้งในยุคสมัยที่ย้อนกลับไปไกล
There was something else. No, he has us.
Prey
Why do you want to hunt?
Because you all think that I can't.
พาผู้ชมกระโจนสู่การไล่ล่าในปี 1719 ไปพร้อมกับนารู นักรบสาวโคแมนชีผู้ฝักใฝ่อยากเป็นสุดยอดนักล่าแต่ดันต้องเผชิญหน้ากับผู้รุกรานจากต่างดาวที่เหนือกว่าทั้งชนเผ่า Prey สามารถจับจังหวะหัวใจให้กลับมาเร้าใจใกล้เคียงกับหนังต้นฉบับได้อีกครั้งพร้อมเสียงชมถล่มทลายทั้งจากคนดูและนักวิจารณ์ กระแสตอบรับที่แรงเกินคาดส่งสัญญาณให้สตูดิโอได้รับรู้ว่า Predator ยังคงเป็นมหากาฬแห่งความบันเทิง แดนถูกมอบหมายให้สร้างหนังภาคใหม่ แต่ด้วยนิสัยความเป็นนักทำหนัง ที่ไม่ชอบทำอะไรซ้ำไปซ้ำมา เขาเลือกหยิบหลากไอเดียที่ค้างคาไว้ มาพัฒนาต่อจนกลายเป็นแอนิเมชันสุดมัน Predator Killer of Killers บอกเล่าการต่อสู้ของมนุษย์3ยุค3สมัย กับหนึ่งสายพันธุ์อำมหิต ผลงานที่ช่วยให้เขา จุดประกายไอเดียสร้างกติกาใหม่ ที่แฟรนไชส์นี้ไม่เคยแหกมาก่อน
We must kill it, or it will kill us all.
จากป่าดิบในอเมริกาเหนือ สู่ป่าคอนกรีตกำแพงเมือง ร่วงสู่ดาวนรกรกร้างที่นักล่าหันมาล่ากันเอง อย่างหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนมาตลอด 38 ปี คือ Predator ไม่เคยชนะ และนั่นเองคือจุดตั้งต้นของหนังภาคใหม่ ภาคแรกในประวัติศาสตร์ ที่เรื่องราวจะบอกเล่าผ่านสายตาของเพชฌฆาต และมันจะไม่ใช่ผู้แพ้ในตอนจบอีกต่อไป ในโลกอนาคตอันห่างไกล ณ ดาวมรณะสุดขอบจักรวาล Dek เพชฌฆาตนอกรีต ออกล่าเพื่อหวังพิสูจน์ตนเอง ว่าเขาคู่ควรแก่ตำแหน่งนักล่าผู้ทรงเกียรติ ด้วยการออกตามล่าคาลิกส์อสูรกายขนาดยักษ์ที่ไม่เคยมีเพชฌฆาตหน้าไหน สังหารมันลงได้ แต่ในดาวที่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตราย สถานการณ์บีบให้ Dek ต้องจับมือร่วมกับเพื่อนร่วมทางคนใหม่เยี่ยง Thia
I could help you.
หุ่นสังเคราะห์สาวปากจัดที่ตัวขาดครึ่ง แต่เธอยังเต็มด้วยประสิทธิภาพในด้านความรู้ความเข้าใจในดาวมฤตยูแห่งนี้
Well, good luck with your journey.
สี่แขนกับอีกสองขา ร่วมมือกัน พวกเขาได้กลายเป็นคู่หูนักล่าจำเป็น ออกผจญภัยในเส้นทางแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรี บนดาวที่เป็นดังศูนย์กลางของความอำมหิต
You're hunting something that can't be killed.
After Prey, I wanted to do something new with the franchise, which is taking this classic movie monster and forcing him through a gauntlet to truly test him and see what he's made of.
ครั้งแรกของแฟรนไชส์กับการพาแฟนหนังสำรวจวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของเยาชา เผ่าพันธุ์นักล่าที่เชิดชูความแข็งแกร่งเหนือกว่าสิ่งอื่นใด และยังเป็นเจ้าของยุทโธปกรณ์สงครามที่ล้ำหน้าสุดในจักรวาล แต่ไม่ใช่สำหรับเด็กเพชฌฆาตมือใหม่ที่โดนขับไล่ออกจากเผ่าเพราะรูปร่างที่เล็กกว่าใครเขา จนถูกมองว่าอ่อนแอเกินไป
We wanted people to relate to this creature that is simultaneously vulnerable, but still a terrifying monster.
Hi, everyone. I'm Elle Fanning.
And I'm Demetrius Schuster Koloamatangi.
And we're so excited for you to see us in Predator Badlands.
ด้วยมีเทียส ชูเซอร์โคโลอามาตังกิ นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งซามัวตองกา รับบทเป็นเด็กพรานอวกาศเลือดใหม่ ผู้มาพร้อมกับดีไซน์สุดเฉพาะตัว ออกแบบโดยอเล็กเกลิสศิษย์เก่าของสแตนวินสัน ผู้ทำงานอยู่กับแฟรนไชส์นี้มานานตั้งแต่เอเลียนส์จนถึง Prey หลอมรวมศาสตร์ยุคเก่า ทั้งงาน Practical Effect และเทคโนโลยีการสร้างหนังสมัยใหม่เต็มไปด้วย Visual Effect สุดล้ำเข้าด้วยกันจนเป็นหนึ่งเดียว เพื่อมอบลมหายใจใหม่ให้แก่ Predator นักแสดงสาวสุดฮอต แอลแฟนนิง รับบทเป็น Thia หุ่นสังเคราะห์จากแผนกอาวุธของเวแลนด์ยูทานิ องค์กรมหาอำนาจ ผู้สร้างหายนะจากจักรวาลเอเลียน ที่ส่งกองทัพหุ่นสังเคราะห์มาเพื่อสำรวจดวงดาว แต่ภารกิจกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า เธอเลยถูกทิ้งไว้เป็นซากในดาวนรกแห่งนี้
Together they embark on a treacherous journey.
On the deadliest planet, packed with action and never before seen creatures.
เรื่องราวของทั้งสองจักรวาลจะเชื่อมโยงกันแบบไหน นั่นคือความลับสุดยอดที่ผู้กำกับขออุบไว้ก่อน แต่ที่เขาบอกได้ในตอนนี้ คือยังเหลืออีกหนึ่งสุดยอดโปรเจกต์ที่เขารอทำต่อจาก BADLANDS ซึ่งคนที่ดู Killer of Killers มาแล้ว คงรู้กันดีว่าเขาหมายถึงอะไร แพ็คคู่เอาตัวรอดจากเกนนาที่สุดแห่งดาวมฤตยูที่อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ และหลากพืชพันธุ์ที่พร้อมเขมือบทุกชีวิตที่ขวางหน้า เปิดเกมล่ากลางป่าดงดิบของจริง ถ่ายทำในฮูนูอาเรนส์เขตรักษาพันธุ์ธรรมชาติของนิวซีแลนด์ ที่สภาพแวดล้อมงดงามเกินจินตนาการ ก่อนผนึกกำลัง3สตูดิโอ visual effect แถวหน้าของโลก ทั้ง Weta FX ILM และ SDFX เนรมิตโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ใหญ่โตกว่าหนังทุกภาคที่เคยมี พอล ฟรอเมอร์ ศาสตราจารย์ด้านการสื่อสาร ผู้สร้างภาษาชาวนาวี ในมหากาพย์อวตาร จับมือกับบริตันวัตกินส์ที่ปรึกษาภาษาคลิงกอน จากแฟรนไชส์ Star Trek รวมกันบัญญัติภาษาใหม่ ภาษาแห่งเพชฌฆาต เยาชาคอเด็กซ์ ทั้งอักษร การออกเสียง และหลักไวยากรณ์ เปิดโอกาสให้ผู้ชมได้เข้าใจถึงจิตวิญญาณแห่งนักล่า ยิ่งกว่าการผจญภัยครั้งไหนๆ
Yaswan so ijit. Det jet yul ngai chish.
Here, you're not the predator. You're the prey. You might not be alone in this hunt.
Predator Badlands 6 พฤศจิกายน ในโรงภาพยนตร์ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์เกมล่า พร้อมระบบเสียง Dolby Atmos และระบบภาพดิจิทัล Cinema 4K ในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium พิเศษ สมาชิก SF Plus ทุกที่นั่งรับทันที มินิโปสเตอร์จำนวน1ใบ พิเศษ เฉพาะสมาชิก SF Plus ซื้อตั๋ว Predator Badlands ทุกที่นั่งรับทันที Collectible Ticket 1 ชิ้น มีให้สะสม 3 แบบ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา สายสะสมห้ามพลาด Predator Badlands Combo Set มาพร้อมป๊อปคอร์น bucket ลาย Predator สุดเท่ อร่อยจุใจ และน้ำอัดลม1แก้ว จำหน่ายแล้ววันนี้ ราคาเพียง 329 บาท ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา ก่อนจากกันไป บอกพวกเราในคำว่า คุณคาดหวังอะไรจากหนังภาคใหม่ ถ้าคุณรักหนังไซไฟก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ล้ำกว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จารีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย